ส่วนสถานการณ์เกี่ยวกับศูนย์หน้าเป้าหมายของแมนยูเราครับตามข้อมูลจาก เอ็ม อี เอ็น เนี่ยมีการขอข้อมูลอย่างไรกันบ้างศูนย์หน้าตัวท็อปหมายเลขหนึ่งที่แมนยูสนใจอย่างแฮร์รี่เคนครับตามข้อมูลเนี่ยก็มีการระบุกันออกมาว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยเป็นเป้าหมายเบอร์ต้นๆหรือว่าอันดับหนึ่งของเอริกเทนฮากอยู่แล้วนะครับซึ่งเทนฮากเนี่ยก็มีความตั้งใจที่อยากให้ทีมเนี่ยไปนำตัวนักเตะรายเนี่ยเข้ามาสู่ทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเคนเองเนี่ยก็จะหมดสัญญากับทางสเปอร์ในช่วงปีหน้านะครับซึ่งถือว่าซัมเมอร์นี้เป็นซัมเมอร์เดียวที่ท็อตแนม ฮอทสเปอร์เนี่ยสามารถเคาะราคาเม็ดเงินระดับสูงได้แต่ถ้าเกิดเลยไปในช่วงเข้าสู่ปีหน้าเนี่ยสเปอร์อาจจะไม่ได้อะไรเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นซัมเมอร์เนี่ยอะไรหลายอย่างเนี่ยมันอาจจะเป็นการบีบให้รู้เกี่ยวกับอนาคตของเคนมากขึ้นว่าจะย้ายหรือว่าจะอยู่นะครับก็แมนยูมีลุ้นเหมือนกันเกี่ยวกับเบอร์หนึ่งนะก็คือแฮร์รี่เคนนะฮะที่แมนยูมีข่าวมาโดยตลอดนะครับส่วนรายที่สองครับก็คือโอซิมเฮนนะครับสถานการณ์ของโอซิมเฮนเนี่ยก็คล้ายๆกับแฮร์รี่เคนนะครับก็คือแมนยูเนี่ยมีข่าวมาแบบต่อเนื่องโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับของปีที่ผ่านมานั่นแหละแมนยูมีข่าวอย่างหนักเพิ่มขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับผลงานของนักเตะเองก็โดดเด่นท็อปฟอร์มเป็นอย่างมากครับกดไปแล้ว ยี่สิบห้า ประตูจาก ยี่สิบเก้า เกมให้กับนาโปลีนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่แฟนผีเนี่ยชื่นชอบมากๆซึ่งเป็นตัวเลือกที่ดีที่เหมาะสมในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตของทีมอีกด้วยนะครับเพราะว่าอายุยังน้อยนะฮะแล้วก็ใช้งานได้อีกแบบหลายปีนะครับแฟนผีก็ชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับรายที่สามเป็นรามอส รามอสเนี่ยนะครับก็เป็นนักเตะที่แฟนผีน่าจะได้เห็นฟอร์มมาหรือว่าเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นในช่วงฟุตบอลโลกที่ลงมาแล้วก็กดแฮตทริกได้ในเกมทีมชาตินะครับส่วนผลงานกับทางเบนฟิก้าก็ดีนะในช่วงซีซั่นนี้นะครับกดไปแล้ว ยี่สิบสี่ ประตูแล้วก็ สิบ แอสซิสต์ก็ถือว่าสามารถสร้างความประทับใจให้กับหลายๆทีมได้ที่สนใจคว้าตัวนะฮะเทนฮากก็ชื่นชอบนักเตะรายนี้เป็นพิเศษด้วยนะครับตามข้อมูลที่มีการเล่นกันออกมาส่วนในรายของมูเมดคูดูสนะครับมันจะเกิดคำถามแหละว่าแมนยูยังสามารถไปซื้อนักเตะของอาแจ็กในช่วงเร็วๆนี้ได้หรือเปล่าเพราะว่าแมนยูดึงมาเยอะนะทั้งกุนซือทั้งนักเตะตัวหลักสองรายในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นซัมเมอร์นี้มันเป็นการตั้งคำถามกันแหละว่าจะทำได้อีกหรือเปล่านะครับแต่สุดท้ายเนี่ยคูดุสกับแมนยูเนี่ยมันน่าสนใจครับเทนฮากเนี่ยเป็นแฟนตัวยงเกี่ยวกับนักเตะสารพัดประโยชน์รายนี้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็เชื่อกันว่าคุณสมบัติของนักเตะรายนี้น่าจะปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ไม่ยากนะครับซึ่งถ้าเกิดแมนยูไม่ได้เคนหรือว่าโอซิมเฮนเนี่ยคูดุสถือว่าน่าสนใจนะครับเขาอาจจะไม่ได้แบบมีการสนับสนุนเท่ากับเคนหรือว่าโอซิมเฮนแต่เรื่องของผลงานเนี่ยน่าสนใจมาก สิบแปด ประตูทุกรายการในช่วงซีซั่นนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะฮะที่มีข่าวอันดับที่สี่นะครับรายที่ห้าครับที่มีข่าวก็คือราสมุสฮอยลุนนะครับของทางอตาลันตาที่มีข่าวช่วงนี้ร้อนแรงมากนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในลิสต์รายชื่อนะที่ เพิ่งมีการเพิ่มกันเข้ามานะครับ โดยมีการระบุว่าตอนนี้แมนยูก็มีการจับตาดูฟอร์มการเล่นแบบต่อเนื่อง นักเตะเองเนี่ยก็โชว์ผลงานได้ดีพอสมควรกับทางอตาลันตานะครับ สิบสี่ ประตูในอิตาลีในช่วงซีซั่นนี้นะครับ แล้วก็ผลงานโดดเด่นมากในทีมชาติในช่วง สอง เกมที่ผ่านมากับทางทีมชาติเดนมาร์กนะฮะ ก็เลยเป็นที่เตะตาเข้าไปใหญ่นะครับ แล้วก็แมนยูก็อาจจะมีการเพิ่มระดับความสนใจ ส่วนหนึ่งก็คือดาวรุ่งรายนี้เป็นแฟนตัวยงของแมนยูด้วย ส่วนในรายของโคโรมัวนี่ครับ ตัวหน้ารายนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายชื่อที่แมนยูสนใจเหมือนกันของแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะ ซึ่งนักเตะรายนี้ทำไปแล้ว สิบหก ประตูกับอีก สิบสี่ แอสซิสต์นะฮะ ก็ถือว่าเป็นข่าวมาแบบต่อเนื่องเหมือนกัน แต่อาจจะไม่ได้ต่อเนื่องเข้ากับพวกเคียร์แล้วก็โอซิมเฮนนะ ข่าวมันแบบไม่ได้หนักเท่านั้นนะฮะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นลิสต์รายชื่อเหมือนกันนะครับ